ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมหวัดดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันกับ พวงนมนะ ก็สิ2 กิโลหมดละ แล้วก็เนื้อนะครับผมมื้อนี้มารังสรรค์ อาหารแล้วก็ เล็บมือนางตีนไก่นะครับตัดนิ้วอย่างดี คันบ่ตัดนิ้วก็ราคาหนึ่งคันตัดนิ้วก็อีกราคาหนึ่ง เครื่องครบแล้ว เตรียมมาเด้อกินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นเมนูใดหมู่เจ้าท้าเบิ่งกันเอาโลด มื้อนี้ไปตลาดเช้านะครับ
อ๋อพริกป่นเฮาเบิดนี่หว่า
หมอกเมิกยังเต็มเลยเนี่ยยังเช้าๆอยู่ครับมื้อนี้ เนื้อนี่จักโลนะ
เนื้อโลไอ้โล4 ขีด
เนื้อแต่แซ่บคือหยังนี่นะครับผม
โอ้ยเนี่ยบ่แพงปานเนี่ยเขาดอกเนี่ยเขาโลละ2-3 พัน
แต่ว่าหันกล้องไปบ่ได้ครับเดี๋ยวขังรวม
แม่งปั่นของที่กล้วยบัดเนี่ย